สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอัดทอโต้ครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะฮะที่กดติดตามนะครับ หมัดทอโต้นะครับ วันนี้นะครับผมหมัดทอโต้นะครับ ก็อยู่กับสต็อก Camry อีกแล้วนะฮะสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉมนะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวโฉม All New นะฮะสำหรับ Toyota Camry นะครับโฉมนี้ผมบอกเลยนะครับมาจอดที่สต็อกนะครับของบริษัททอโต้แล้วนะครับมีทั้งตัวเครื่อง 2.0 นะครับและ 2.5 นะครับรถทั้ง 4 คันที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับเป็นตัวน้ำมันล้วนๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหา Toyota Camry อยู่นะครับอยากได้รถสวยนะครับคุณภาพคัดเกรด A นะฮะรถมือเดียวรถหน่วยงานปลดระวางนะครับตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้นะครับที่ทออโต้บอกเลยว่าราคาถูกที่สุดนะสำหรับ Camry นะครับในย่านมีนบุรีเสรีไทยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตลาดออนไลน์ด้วยนะครับรถสวยๆรถคัดเกรดนะฮะมาดูที่ทออโต้ได้เลยเปิดทำการทุกวันนะครับสำหรับคันแรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับพา FC รับชมนะฮะก็คือ Toyota Camry นะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ 2.5 นะครับ G นะครับปี 2016 จดปี 2017 คันนี้นะครับราคา 659,000 นะฮะได้เป็นตัว 2.5G ปี 2016 จดปี 2017 นะครับคันนี้ไมล์ 170,000 โลนะครับมาพร้อมกับสีขาวนะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟ daytime light ไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ไมล์ 170,000 โลรถปี 2016 จดปี 2017 นะครับสีขาวนะครับบอกเลยรถสวยรถเดิมนะฮะการันตีเรื่องโครงสร้างให้นะครับภายในคันนี้นะครับได้เป็นภายในสีเบจนะฮะตัวแผงประตูทั้งสี่ข้างนะครับเป็นสีเบจตัดด้วยลายไม้นะครับสีดำนะครับแล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะสไตล์ Camry นะฮะแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับแยกฝั่งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับคันนี้ได้เป็นตัว push start นะฮะเกียร์ได้เป็นเกียร์ถุงนะครับพวงมาลัย multi นะฮะจอพร้อมกับนะครับกล้องถอยหลังนะครับนี่คือสภาพภายในนะฮะคันนี้รถสวย1คันนะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะครับได้เป็นสีขาวด้วยโครงสร้างเดิมๆนะฮะการันตีแน่นอนนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคันนี้รายละเอียดนะครับผมลงไปในคลิปเดี่ยวให้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเดี่ยวนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับผมเจาะผมพาชมนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับการให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือสภาพภายในนะครับตัวเบาะต่างๆนะครับนี่เลยเบาะสวยเบาะตึงนะครับเบาะสวยเบาะตึงเลยนะครับสภาพภายในจะเป็นสีเบจนะฮะตัดด้วยสีดำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวลายไม้นะครับสำหรับตัวเท้าแขนนะครับของประตูทั้งสี่ข้างแผงประตูนะฮะสภาพสวยๆเลยนะแผงประตูสภาพสวยๆนะฮะแผ่นตะคงสครับเพจต่างๆอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวเบาะเอง นะครับดูสภาพเบาะนะครับไม่ช้ำนะครับอาจจะมีรอยยับอยู่บ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะฮะแต่บอกเลยว่าไม่ช้ำนะครับบอกเลยว่าไม่ช้ำนะครับวิธีการดูเบาะนะครับผ่านการใช้งานมานะครับหรือนะครับเบาะที่มีการเก็บงานมีการพ่นสีมาเนี่ยนะครับกดนะครับกดดูนะกดดูรอยยับได้เลยนะบางคนนี่บอกว่าเบาะสวยเบาะตึงนะครับไม่มีขาดนะฮะก็อย่างที่เขาบอกถูกต้องนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยนะเขาอาจจะมีการหุ้มมาให้ใหม่นะฮะหุ้มมาให้ใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวเบาะต่างๆนะครับนี่เลยนะครับนี่ก็คือToyota Camry นะครับ 2.5 ปี 2016 จบปี 2017 คันนี้ไมล์ 170,000 โลนะครับราคา 659,000 บาทนะครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 082510 นะครับ 4405 เบอร์นี้โทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์นี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับขอรายละเอียดขอรูปภาพนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทักไลน์เข้ามาคุยกันนะครับบอกเลยนะรถสวยนะครับและที่สำคัญราคาสวยนะฮะราคาถูกนะฮะ659นะครับ Toyota Camry 2.5G ปี 2016 คันนี้นะครับนี่เลยนะฮะนี่คือสต็อกนะครับของบริษัททอโต้เรานะครับตัว All New แล้วก็มีนะฮะนี่เลยตัว All New นะครับมีสีขาวสีบรอนซ์สีแดงนะฮะตอนนี้นะครับอ่ะถัดออกมาหนึ่งคันนะคันนี้นอกจากนะครับป้ายทะเบียนจะสวยแล้วนะคันนี้นะครับราคาก็สวยด้วยนะสำหรับ Toyota Camry นะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0G นะฮะปี 2017 นะครับคันนี้ไมล์ 140,000 โลนะครับบอกเลยว่าราคานะฮะถูกที่สุดในตลาดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับราคา 600,000 นะฮะ 59,000 บาทนะครับคันนี้ไมล์ 140,000 โลเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0G นะครับภายในเป็นภายในสีส้มนะหรือว่าสีอิฐก็แล้วแต่คนเรียกนะครับก็แล้วแต่คนเรียกสำหรับภายในนะครับคันนี้รถของหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงนะครับรถปลดระวางนะครับทะเบียนตองแบบนี้เลยนะครับทะเบียนไม่ถอดนะให้ไปทะเบียนนี้เลยนะไฟหน้านะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับไฟ daytime light ด้านข้างรุ่นนี้ตัวนี้นะครับไม่มีนะครับไม่มีเหมือนคันเมื่อสักครู่ก็คือคันนี้มีนะมีติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะแต่ว่าคันนี้ไม่มีนะครับมีเซ็นเซอร์หน้าให้2จุดนะครับเซ็นเซอร์หลัง4จุดนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry 1 2.0G นะครับปี 2017 นะครับภายในเป็นเบาะสีอิฐหรือสีส้มเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตามสไตล์ Camry เลยนะครับแอร์ออโต้ทั้งคู่นะครับนี่เลยนะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้รถหน่วยงานปลดระวางนะครับราคา 659,000 บาทนะฮะคันนี้ไมล์ 140,000 โลนะครับสภาพภายในนะครับก็จะเป็นนะครับสีดำนะครับตัดด้วยลายไม้นะครับภายในเบาะเนี่ยนะจะเป็นเบาะนะครับสีส้มหรือสีอิฐนะนี่เลยนะฮะเกียร์เป็นเกียร์ถุงนะครับนี่เลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับก็มีร่องรอยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะฮะนี่คือเบาะที่เรานะครับไม่ได้เก็บงานนะครับ ไม่ได้พ่นสีทับนะครับ ไม่ได้หุ้มใหม่นะครับ เพราะว่านะครับในส่วนของตัวเบาะเนี่ยนะครับ ถ้ามันยับนะครับ แต่ว่าถ้าเราหุ้มใหม่เนี่ยผมบอกเลยนะฮะประมาณ 70-80% เนี่ยนะครับ ทางร้านเนี่ยนะครับจะไม่ได้เป็นตัวหนังมาตรฐานของตัว Camry นะครับ ก็เลยคงในส่วนของตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังของตัว Camry เอาไว้นะครับ บอกเลยว่าได้เบาะหนังแท้ๆอย่างแน่นอนนะฮะนี่คือสภาพการใช้งานมาก็นะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวโปงตัวปีกนะครับ ก็ไม่ได้ล้มนะครับซะเยอะในส่วนของตัวปีกนะฮะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่เลยนะครับ ตัวบงตัวเบาะตัวปีกนะฮะก็มี นะครับร่องรอยการใช้งานมาแต่การันตีแน่นอนนะครับว่าได้เป็นตัวเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่เลยนะมี ในส่วนของตัวนะครับได้นะครับ เดินสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multi นะฮะ push start นะครับ แล้วก็ตัว option ต่างๆนะครับ เซ็นเซอร์กันลื่นนะครับพับกระจกนะฮะมีตัว control นะครับ อยู่ที่บริเวณพวงมาลัยด้วยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่อง 2.0G นะครับ วิทยุนะฮะยังได้เป็นตัววิทยุธรรมดานะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็น ตัวจอแบบ touch screen หรือว่าแบบสัมผัสนะครับ ภายในสีส้มนะครับภายในสีส้มนะคันนี้นะครับ ป้ายสวยนะครับ ทะเบียนตอง9เลยนะฮะแล้วก็มีตัวท้ายเนี่ยนะเป็นลงท้ายด้วยเลข1นะครับ ด้านหลังนะครับมี แอร์2ช่องนะครับภายในห้องโดยสารนะครับนี่เลยนะครับ มีม่านไฟฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลย ตัวเบาะด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าสวยนะถือว่าตึงนะครับได้เป็นเบาะแท้เบาะเดิม นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวเบาะด้านหลังนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่เลยนะ ด้านหลังก็ถือว่าสวยนะ ตรงนี้อาจจะมี นะครับ รอยซ่อมหรือรอยหุ้มมาใหม่ในส่วนตัวเบาะนะครับ นี่เลย แต่ตัวบริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับ ได้เป็นแท้เดิมนะครับ นี่เลยนะฮะป้ายแอร์แบ็กอยู่นะครับ นี่เลย นะครับ ตัวด้านข้างนะครับ นี่เลยนี่อาจจะมีการหุ้มมาใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมีหุ้มมาใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับของ Toyota Camry นะครับ 2.0 นะครับ G นะฮะปี 2017 คันนี้นะครับ นี่เลยบริเวณด้านท้าย นะครับท้ายเป็นท้ายขาวแดงนะครับ ทะเบียนสวยทะเบียนตองนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงปลดระวางนะครับ รถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับปลดระวางมานะครับคันนี้การันตีในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับการันตีในส่วนของตัวนะครับเลขไมล์นะครับการันตีไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 คันนี้ไมล์100,000นะฮะ40,000 โลนะครับ ราคา 659,000 บาทนะครับ ชอบคันนี้ก็แคปไว้เลยนะครับแคปทะเบียนไว้เลยหรือว่า add ไลน์นะหรือว่าโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ 0825104405 นะครับอ่ะนะครับมาดูอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ 2.0G นะครับแต่ว่าคันนี้ได้เป็นตัวปี 2018 นะคันนี้ได้ปีนะครับคันนี้ได้ปีแต่ว่าราคาจะนะครับ ขยับขึ้นมาอีก 20,000 นะครับเมื่อเทียบกับตัวปี 2017 แล้วคันนี้ถือว่าได้ปีนะครับคันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับ 140,000 โลนะครับได้เป็นสีดำนะครับได้เป็นสีดำภายในก็จะเป็นนะครับ สีส้มหรือว่าสีอิฐนะครับเหมือนคันเมื่อสักครู่เลยนะคันนี้ผมเป็นคนขับมาเองนะครับคันนี้ผมเป็นคนขับมาเองนะครับถือว่าใช้ดีช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีนะครับไม่มีสะบัดไม่มีดังนะก็ขนาดรถผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ 4-5 ปีนะก็ถือว่านะเป็นมาตรฐานของ Camry เลยนะคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับไมล์ 140,000 โลคันนี้ราคา 600,000 นะฮะ 79,000 บาทนะครับราคา 600,000 นะฮะ 79,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Camry 2.0G ปี 2018 นะครับได้สีดำนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับในส่วนของตัวภายใน นะครับภายในนะภายในคันนี้ก็สวยนะครับเป็นภายใน สีส้มนะครับภายในสีส้มหรือว่าสีอิฐนะครับนี่เลย นะครับนี่เลยนะครับพวงมาลัย multi นะฮะในส่วนตัวออปชันต่างๆนะครับก็บอกเลยว่าครบเครื่องนะสไตล์ Camry เลยนะครับคอนโซลนะครับยังคงสวยๆเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับคันนี้บอกเลยใช้ดีนะผมเป็นคนขับมาเองด้วยคันนี้นะครับถือว่า สถานะของรถเนี่ยนะบอกเลยว่าดีในส่วนของตัวช่วงล่างเองตัวเครื่องยนต์เองนะครับแล้วก็ตัวโครงตัวเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับไม่มีรออย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นในส่วนตัวเบาะนะครับนี่เลยนะครับเบาะเดิมนะฮะก็อาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมานะฮะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าคันนี้ถือว่านะครับไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับนี่เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแผ่นสครับเพจต่างๆอยู่ครบนะครับด้านโค้งด้านข้างแล้วก็นะครับแผงประตูนะครับดำๆสวยๆเลยนะครับดำๆสวยๆเลยนะฮะคันนี้ปี 18 นะครับไมล์ 140,000 โลนะครับราคา 679,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Camry รถมือเดียวนะครับปลดระวางนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ปลดระวางมานะครับเป็นรถมือเดียวนะครับแอร์ก็มีให้ 2 ช่องสำหรับห้องโดยสารนะฮะไม่ต้องกังวลเลยว่าห้องโดยสารกว้างๆแบบนี้นะครับความเย็นจะไม่ถึงความเย็นจะไม่พอนะครับนี่เลยเบาะนะฮะหลังจากทำความสะอาดนะฮะซัก ลงแว็กให้สภาพเงาวิ้งเลยนะสภาพเงาวิ้งเลยนะฮะดูได้เลยม่านไฟฟ้านะครับมีมาให้นะครับนี่เลยนะครับตัวเบาะเองนะครับสภาพสวยกิ๊บนะฮะดูเนื้อเบาะนะคันนี้ได้เป็นเนื้อเบาะเดิมนะครับยังไม่มีการหุ้มมาใหม่นะครับนี่เลย นะครับยังไม่มีการหุ้มมาใหม่นะครับนี่เลยนี่คือได้เป็นตัวหนังเบาะเดิมของ Camry เลยนะฮะได้เป็นหนังแท้อย่างแน่นอนนะครับนี่เลยตัวด้านข้างเองก็เช่นกันนะฮะตัวด้านข้างเองก็เช่นกันนะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับได้เดินเนียนๆเลยนะฮะตัวเบาะสวยนะครับตึงๆ นะครับได้เป็น สีดำนะครับได้เป็นสีดำนะครับสำหรับToyota Camry 2.0G นะฮะปี 2018 คันนี้นะครับนี่เลยนะฮะสภาพเรียบเลยนะมาจาก K Motor ด้วยนะคันนี้นะครับรถหน่วยงานเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับประกัน warranty นะครับให้ในส่วนตัวโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับตัวเลขไมล์แท้ๆนะครับตรวจสอบนะครับประวัติศูนย์โตโยต้าย้อนหลังได้เลยนะครับรถดีนะครับบอกเลยว่าตรวจสอบได้นะครับเจอประวัติเก่าๆนะครับย้อนหลังได้นะครับสำหรับในส่วนตัวรถนะครับนี่คือรถหน่วยงานที่เรานะครับคัดสรรเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ อ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็ทะเบียนสวยนะครับแล้วก็เป็นคันที่ไมล์น้อยที่สุดนะคันนี้ก็เป็นตัว เครื่องยนต์นะครับ 2.0G เช่นเดียวกันนะคันนี้ไมล์ 80,000 นะครับคันนี้ไมล์ 80,000 นะใครมาก่อนนะครับได้ก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เนื้อคู่นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ชะตานะว่าจะถูกชะตาหรือว่าจะถูกใจ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคันนี้ปี 2017 นะฮะรถมือเดียวป้ายแดงรถหน่วยงานปลดระวางนะครับเหมือนกันนะราคา 659,000 บาทนะครับแต่ว่าคันนี้จะได้ไมล์น้อยทะเบียนสวยนะครับคันนี้ทะเบียนสวยนะครับคันนี้เป็นตัว 2.0G นะครับมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินภายในสีเบจนะฮะไมล์น้อยคันนี้ไมล์น้อยนะครับไมล์ 88,000 โลราคา 659,000 บาทนะครับรถมือเดียวใช้งานน้อยนะครับประวัติศูนย์นะครับตรวจสอบย้อนหลังได้เลยนะครับในส่วนตัวประวัติรถนะฮะนี่เลยนะนี่คือสภาพภายในนะครับคันนี้ได้เป็นภายในสีเบจนะครับตัดด้วยสีดำลายไม้นะครับเกียร์ถุงนะครับพวงมาลัย multi นะฮะ push start นะครับแล้วก็ในส่วนตัวนะครับ option ต่างๆนะครับนี่คือสภาพภายในนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวเบาะตัวหนังเองนะครับได้เป็นเบาะเดิมหนังเดิมนะครับก็จะมีร่องรอยการใช้งานมานะฮะนี่เลยจะมีร่องรอยการใช้งานมานะครับนี่คือหนังเดิมนะฮะไม่ผ่านการทำใหม่นะครับไม่ผ่านการพ่นสีนะครับอย่างน้อยนะครับก็ได้หนังแท้หนังเดิมนะครับดีกว่าทำใหม่แล้วไปหุ้มหนัง PVC นะครับบอกเลยว่านะครับในส่วนของตัวคุณภาพนะครับในส่วนของตัว ความคงทนเนี่ยนะครับสู้หนังเดิมหนังแท้ไม่ได้นะครับอาจจะดูใหม่กว่าก็จริงนะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะหุ้มมาใหม่นะทำมาใหม่แล้วนะครับอายุการใช้งานนะครับสู้ของแท้ของเดิมไม่ได้แน่นอนนะนี่เลยนะฮะในส่วนของตัวโลโก้แอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบนะครับนี่เลย นะครับสภาพภายในนะฮะเกียร์ถุงนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแผ่นตะคง scuff plate ต่างๆนะครับอยู่ครบๆเลยแผงประตูสวยนะแผงประตูสวยนะเป็นสีเบจตัดด้วยสีดำนะครับที่ เท้าแขนวางแขนเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวลายไม้นะครับนี่เลยประตูไม่ต้องปิดแรงนะครับปิดเบาๆก็ดูดจุ๊บดูดจุ๊บแล้วนะฮะนี่เลยสภาพภายใน นะครับสภาพภายในนะครับสวยๆตึงๆนะฮะดูได้เลยนะครับช่องแอร์นะครับมีมาให้นะครับตัวเบาะนะครับนี่เลยนะฮะได้เป็นหนังเดิมนะครับได้เป็นหนังเดิมนะครับยังมีร่องรอยนะครับรอยยับอยู่นะครับยังมีร่องรอยรอยยับอยู่นะครับด้านโครงด้านข้างนะครับนี่เลยนะฮะก็ได้เป็นหนังเดิมเช่นเดียวกันนะครับนี่เลยตะคงตะเข็บสวยนะภายในสะอาดสำหรับสีเบจนะฮะทำให้ห้องโดยสารสว่างดูสะอาดนะครับดูสะอาดสะอาดเลยในส่วนตัวห้องภายในนะครับใครชอบนะฮะสีไหนนะครับภายในแบบไหนนะก็เลือกเอาได้เลยนะครับผมมีให้เลือก4คันสำหรับโฉมนี้นะครับสำหรับ โฉมนี้นะครับ Toyota Camry นะครับ 2.0G นะครับมีทั้งตัว 2.0 นะครับแล้วก็ตัว 2.5 นะครับตัว ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัว All New นะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ คันนี้ไมล์ 80,000 นะครับเครื่องยนต์ 2.0G รถมือเดียวนะครับราคา 659,000 บาทนะครับภายในสีเบจนะครับคันนี้ 2.0G นะครับคันนี้ไมล์ 140,000 โลนะครับภายในจะเป็น นะครับสีส้มหรือสีอิฐนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2.0G นะครับตัวถังสีดำนะครับไมล์ 140,000นะครับราคา 650,000ราคา 679,000 บาทนะคันนี้ได้เป็นปี 18 นะฮะสีดำได้เป็นปี 18 นะฮะ ถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ไมล์ก็ 140,000 โลนะคันนี้ทะเบียนสวยนะครับคันนี้ไมล์ 140,000 โลปี 2017 นะครับ คันนี้ได้เป็นภายในนะครับสีส้มหรือสีอิฐนะฮะคันนี้ได้เป็นภายในสีส้มหรือสีอิฐนะฮะชอบภายในสีเบจนะครับก็คันนี้นะได้ไมล์น้อยนะทะเบียนเลข3ตัวนะครับชอบภายในสีส้มหรือสีอิฐนะฮะก็คันนี้นะทะเบียนก็สวยนะครับแต่ว่าไมล์ 140,000 โลนะแต่ว่าได้เป็นรถหน่วยงานทั้งคู่นะครับรถปลดระวางมาทั้งคู่นะครับราคา 659,000 บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันนะคันนี้เป็น Toyota Camry นะครับตัว 2.5 สีขาวนะครับคันนี้ไมล์ 100,000 นะครับ 70,000 โลนะครับคันนี้ไมล์ 170,000 โลนะครับคันนี้จะเป็นสีขาวนะครับนี่เลยนะชอบคันไหนถูกใจคันไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ082 510นะครับ4405นะครับเบอร์นี้เบอร์หมัดทออโต้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอรูปภาพขอคลิปเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยนะจะมี นะครับ คันและจะมีคลิปนะครับทุกคันเลยที่ผมรีวิวเจาะรายละเอียดให้ดูตัวโครงสร้างตัวเครื่องยนต์นะครับแม้แต่ตัว warranty นะครับย้อนหลังให้นะครับก็สามารถทักเข้ามาดูได้เลยนะครับวันนี้ผมหมัดทอโต้ต้องขอตัวไปก่อนนะช่องทางการติดต่อผมนะฮะ082510นะครับ4405เบอร์นี้โทรเข้ามาเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ